ดวงชะตาชาวราศี มังกร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจจะขาด ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ชาวราศีมังกร เรื่องการเงินเรื่องการทองเด่นที่สุดที่ราคาเขาเรียกว่า รวยจนร้องรวยจนร้องที่ราคา เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรใครที่ติดขัดเรื่องการเงินการทองอยู่ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ชาวราศีมังกร การเงินจะดีขึ้นถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ราคา ว่ากันเช่นนี้เลยเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกร ก็คือสัญลักษณ์ก็คือเลียงผาเนี่ยท่านใดที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม จนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ถือว่าเป็นชาวราศีมังกรโดยทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกร อย่าด่วนใจร้อนเพราะชาวราศีนี้ อาจารย์ก็เป็นคนหนึ่ง ที่เกิดในราศีมังกร ชาวราศีนี้ไม่สามารถที่จะเติบโตแบบก้าวกระโดดได้ หวยซื้อมาก็แม่งก็ไม่เคยถูกโดนแดกทุกงวด แต่ในช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ การเงินการทองจะไหลมาเทมาไหลมาเทมาที่ราคา ว่ากันเช่นนี้เลย <laughs> นะเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรเนี่ยเป็นชาวราศีที่เขาเรียกว่าสัญลักษณ์ก็คือเลียงผา อาจจะดูขี้ตกใจหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกร เป็นชาวราศีแห่งน้ำอดน้ำทนเนี่ยมีความรอบคอบมันอาจจะช้าหน่อยแต่เชื่อเถอะ ว่าชาวราศีมังกรสุดท้ายแล้วจะเป็นผู้ครอบครองสมบัติผู้ครอบครองความสุขทั้งหลาย นะคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษเขาเรียกว่าในช่วง ทั้งปีเลยนะโดยสังเขปจะเป็นแบบนี้ส่วนเรื่องของรายละเอียดเดี๋ยวก็ว่าเป็นรายปักตามที่อาจารย์ทำเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมังกร ความเป็นที่หนึ่งกำลังมา ความเป็นผู้นำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ตำแหน่งหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขันต่างๆใครเป็นนักกีฬาแม่งระ ระดับโลกที่ราคา อ้าวว่ากันเช่นนี้เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกร ไพ่หนึ่งดาบเป็นเรื่องของชัยชนะ ไพ่หนึ่งดาบเป็นเรื่องของความเป็นหนึ่งความเป็นเลิศ และชาวราศีมังกร ในช่วงปีนี้เรื่องของปัญหาต่างๆนะหรือบางท่านอาจจะกำลังมองหาในเรื่องของทำเลใหม่ๆจะเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆปัญหาจะคลี่คลายไปนะเพราะฉะนั้นชาวราศีนี้ถ้าได้หนึ่งเหรียญไอ้ไม่ใช่ถ้าได้หนึ่งดาบได้หนึ่งถ้วยเนี่ยเขาเรียกว่า number one number one ที่เขาเรียกว่า เข้าเส้นชัยไม่ยากไม่เย็นนะว่ากันเช่นนี้แต่เรื่องที่จะต้องเตือนมีอยู่นะชาวราศีมังกร ไอ้คำว่ารวยจนร้องเนี่ยมันมาแน่นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผ่านมา ความล้มเหลว การที่เราไม่ประสบความสำเร็จ หรืออะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่ามันต้อมันแท้ ให้มันหายไปกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะเพราะฉะนั้น สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีแห่งการเลิกงามยามดีทำสิ่งใหม่ๆเข้า ใครอยากได้บ้านก็จะได้บ้านใครอยากได้รถก็จะได้รถใครมีหนี้มีสิน ก็จะได้ปลดเปลื้องอาจจะได้แต่หนูเนี่ย รวยชิบหายเลย สิ่งที่ขาดไปคือหำอาจารย์หนูจะได้ไหมได้แท่งเบลเลอร์ จะได้แท่งเบลเลอร์ที่ราคาเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมังกรเนี่ยต้องรู้ก่อนว่าตัวเองมี character ยังไงเนี่ยชาวราศีมังกร ส่วนใหญ่แล้วตอนเด็กๆตอนวัยเยาว์เนี่ย สุขภาพไม่ค่อยดี กระดูกกระเดี่ยวอะไรพวกนี้มันก็ไม่ดีเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่พอชาวราศีมังกรเติบโตขึ้น ก็จะมีเรื่องของเนื้อหนังมังสาขึ้นมาก็จะมีเรื่องของออร่าเข้ามานะเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกร มักจะเป็นแบบนี้ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้น ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ชุดพิเศษนะทั้งปีเลยจะเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างแต่ก็ต้องบอกแบบตรงไปตรงมาว่าชาวราศีมังกร อาจจะมีในเรื่องของข่าวไม่ดี ใครที่มีพ่อแก่แม่แก่ ไม่ว่าจะเป็นลุงปุ่นลุงแป้นประแจมประช้อยลุงผีลุงผันน้ำมันยายมิ่ง หรือว่าพี่ป้อม อาจจะมีในเรื่องของข่าวชุดดำนะเอาว่ากันตรงๆเลย เรื่องการสูญเสียคนในบ้านแต่อาจารย์หมายความว่าเป็นคนที่อายุ ถึงอายุไข ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุไม่ได้เกิดอุบัติเหตุมันเป็นเรื่อง ธรรมชาตินะเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกร อาจารย์ได้ไปศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสี ที่ถูกโฉลกแล้วก็นำโชคนำลาภมาให้เขาเรียกว่า มันจะหนุนเรา มันจะส่งเสริมเราเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรสีที่ถูกโฉลก ได้แก่สีดำ เนี่ยสีเทา สีน้ำเงินเข้มหรือว่าสีกรมท่า แล้วก็สีม่วงครามสีดอกอัญชันแต่อาจารย์บอกอย่างหนึ่ง เรื่องของสีผิวเราก็มีความสำคัญเพราะฉะนั้นอย่างอาจารย์เนี่ยในตำราบอกว่าเฮ้ยดำดีนะอาจารย์อาจารย์เทพ อาจารย์เทพมังกรทองไอ้เหี้ยสีดำมันดีนะ แต่ถ้าพอเราใส่แล้วมันดูหมองก็เปลี่ยนไปเฉดอื่น หรือบางครั้งบางคราวไปทำธุระปะปังที่อะไรมีความเป็นพิเศษ จะติดผ้าเช็ดหน้าก็ได้นะหรือจะติดกระเป๋าสตางค์สีกรมเข้มอย่างนี้ก็ได้หรือ จะเป็นกระเป๋าสตางค์สีม่วงขาวจะได้มึงจะขายของแล้วเหรอ ขายอ่ะเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรเนี่ยดาวประจำตัวชาวราศีนี้ได้แก่หมายเลข เจ็ดก็คือดาวเสาร์นะเพราะฉะนั้นมันต้องเหนื่อยก่อน มันต้องสู้มันต้องลุยมันต้องบ้าระห่ำก่อน อย่างที่อาจารย์บอกชาวราศีมังกรถ้าไม่หยุดเดินนะ ยังไงก็ถึงเป้าหมายที่รักขารวย เนี่ย แล้วเลขที่จะนำไปเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ปีใหม่อาจารย์ หนูอยากเปลี่ยนโทรเอ่อเบอร์โทรศัพท์ใหม่อาจจะเอาเลิกเอาชัยอย่างดีเลยนะผมก็อยากจะเปลี่ยนเช่นเดียวกัน ตัวเลขอะไรก็แล้วแต่แต่เลขเขาเรียกว่าเลขเบื้องต้นคือหมายเลขเจ็ด หลังจากนั้น เลขอะไรก็แล้วแต่ที่รวมกันแล้วได้เจ็ดไม่ว่าจะเป็นสามสี่ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งห้าเอ้ยไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเอ่อสองห้า เอ้ยใช่วะสองห้าหนึ่งหกนะ อะไรพวกเนี้ยรวมกันแล้วได้เจ็ดเอาไปเขาเรียกว่าเลขตามเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ หรือบางท่านกำลังหา รถแต่บ้านเนี่ยอาจารย์ไม่แนะนำเพราะกว่าจะหาตามเลขนี้ได้ค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นถ้าได้ก็ถือว่าดวงดีไปนะหรือจะเป็นเลขทะเบียนรถ หรือจะเอาไว้เป็นเลขล็อกหน้าโทรศัพท์หรือบางท่านล่อหวยแม่งเลยนี่ก็ดีนะเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรนะเลขเหล่านี้ถือว่าเป็นเลขเอ้ยเลขประจำ ดวงชะตาเรา ติดไว้ไม่เสียหายนะแล้วการเลือกเบอร์โทรศัพท์อาจารย์แนะนำนะ ลองใช้สายตาของเราปาดปื๊ดเดียวให้รู้สึกว่ามีความ เป็นระเบียบอันดับแรกเลย ไอ้เบิ้ลหลายๆหรือไอ้เลขมังกรมันใช้ได้ไม่กับทุกคน อย่าไปมีความเชื่อขนาดนั้นว่าเลขมังกรจะทำธุรกิจแล้วอย่างงู้นอย่างนี้ไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้นเลขอะไรก็แล้วแต่พอดูปื๊ดเฮ้ยมันเป็นระเบียบว่ะ ดูปุ๊บเฮ้ยแล้วมีตัวเลขที่อาจารย์เทพบอกเว้ย เฮ้ยเจ็ดเจ็ดสองตัวได้ไหมได้ อย่าไปมีความเชื่อว่าเลขเจ็ดคือเลขดวงดาวเสาร์แล้วมันจะทำให้เหนื่อยทำให้ทุกข์ไม่เกี่ยว แล้วชาวราศีมังกรมีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่ง ชาวราศีมังกรกับชาวราศีพิจิกเนี่ยสามารถใช้ตัวเลขหนึ่งสามได้ดีมาก บางคนบอกหนึ่งสามเป็นอัปมงคล ก็เรื่องของเขาแต่สำหรับอาจารย์ยกเว้น นี่คือข้อยกเว้นสำหรับสองราศีนี้ก็คือราศีมังกรใช้หนึ่งสามดีสามหนึ่งดีพิจิกก็เช่นเดียวกัน บางคนเกิดวันที่สิบสามหัวซวยไม่เกี่ยวนะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของการจากการลาเป็นเรื่องปกตินะจะต้องได้ยินข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการสูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่ว่ากันเช่นนี้ส่วนในเรื่องของการเดินทาง ปีนี้ชีพจรลงตีนที่ละขาเอ้ยไม่ใช่ชีพจรลงเท้า นะเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกร ในเรื่องของการทำมาหากินก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง ชาวราศีมังกรเด็กๆอาจจะเจ็บป่วยบ่อยแต่อย่างที่อาจารย์บอกโตมาจะแข็งแรง แล้วชาวราศีมังกรเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อายุยืน นะ เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมังกร อาจารย์จะเสริมให้อีกสักอย่างหนึ่งนะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ก่อนขึ้นปีใหม่ ให้เปิดไฟหน้าบ้านไว้ ใครไม่มีต่อเลย ให้เปิดไฟตั้งแต่เขาเรียกว่าโผล่เพล สามสิบธันวาสามสิบเอ็ดธันวาเนี่ย ให้เปิดไฟทิ้งไว้จนข้ามคืน นะเอาหน้าบ้านให้สว่างสำหรับชาวราศีมังกร จริงๆอาจารย์บอกเลยใช้ได้ทุกราศี เพราะหน้าบ้านเราเขาเรียกว่าเป็นลานรับพลัง ฮะเปิดไฟให้เงินให้ให้โชคให้ลาภเนี่ยมันเห็นเข้านี่บ้านฉันนะนี่บ้านฉันนะนะแล้วอีกสักหน่อยหนึ่งสำหรับ เรื่องของอัญมณี ที่จะทำให้เกิดโชคเกิดลาภสำหรับชาวราศีมังกรนะไม่ว่าจะเป็นโมราขาว ไม่ว่าจะเป็นสปีเนลนะหรือจะเป็นนินก็ได้หรือว่ามุกดาหาร ลองไป search ดูว่าสิ่งเหล่านี้เป็นมงคลสำหรับเรา นะ ว่ากันแบบนี้เลยที่ราคาเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกร เรื่องของ คู่เรื่องของครองใครโสดอยู่เขาเรียกว่าจะได้ปีแน่ แต่จำไว้นะว่าชาวราศีมังกรเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าค่อนข้างอ่อนน้อมถ่อมตน ค่อนข้างที่อ่อนน้อมถ่อมตนแต่จำไว้นะความอ่อนโยนของชาวราศีมังกรเป็นเพียง เปลือก เพราะฉะนั้นภายในของชาวราศีมังกรมีความแข็งกร้าวอยู่ภายในเป็นซะแบบนี้เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกร บางครั้งอาจจะดูขวางโลกบางครั้งอาจจะดูกวนตีน แต่ถามว่าในใจมีอะไรไหมไม่เคยคิดร้ายกับใครทั้งสิ้น ว่ากันเช่นนี้เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรเตรียมตัวเขาเรียกว่าจะรวยจนร้อง นะอย่าลืมนะ สิ่งที่อาจารย์บอกไว้จะทำให้เกิดโชคลาภนะแล้วถ้าให้ดีถ้าบ้านเรา มีลูกมีหลาน อายุใหญ่เกินหกขวบ เข้าปีใหม่เดินข้ามธรณีประตูเลย เนี่ยเที่ยงคืนเนี่ยมาแล้วเป้งเป้งห้าทุ่มห้าสิบเก้า เที่ยงคืนให้เด็กเนี่ยเอามึงอดนอนหน่อยเพื่อบ้านเพื่อช่องเว้ยข้ามธรณีประตูเข้าบ้านจะทำให้เกิดความโชคดีตลอดปีตลอดชาติอ่ะอาจารย์ว่าเท่านี้ละกันสำหรับชาวราศีมังกรชาวราศีนี้มีบุญวาสนานะชาวราศีมังกรเพราะฉะนั้น ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อ่ะหลังจากนี้ก็ ขอขายของสักหน่อยหนึ่งทีละขานะท่านใด อยากจะบูชานะเขาเรียกว่าหลวงเหรียญ ดวงมาดวงพิชัยสงครามเศรษฐีนะรุ่นนี้ทำมาสามปีแล้วอาจารย์บอกเลยแต่เพิ่งได้เลิกกว่าจะได้เลิกล่อกันมาสามปีใครอยากจะบูชาหรืออะไรก็แล้วแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็จะตอกเขาเรียกว่าตอกตามดวงเราเลยเอาตัวเลขนี้ตอกกันสดๆส่งเป็นคลิปมาให้เลยส่งวันเดือนปีเกิดมาให้อาจารย์นะเวลาเกิดจะตอกเลขแบบนี้เลย เป็นของเราเลยจะทำให้เกิดความโชคดีทำให้เกิดชัยชนะนะ อะไรก็แล้วแต่อุปสรรคต่างๆมันก็จะหายไปคลี่คลายไปคราวนี้อาจารย์ก็จะขายกระเป๋าแล้วเพราะคลิปนี้จะไม่ได้ทำยาวนะท่านใด ท่านใดอยากจะ เปลี่ยนชีวิตใหม่อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ปีนี้เป็นปีพิเศษให้เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์อาจารย์บอกเลยว่าทุกราศี ให้เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์เพื่อเป็นความ เพื่อให้เป็นมงคลกับชีวิตเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์นี่ซิปรูดได้ นี่ซิปรูดได้แบบนี้ฮะด้านในเป็นทูโทนอาจารย์บอกเลยว่าของจริงโคตรเลิศ โคตรเลิศที่ราคาฮะเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมังกรรุ่นนี้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย รุ่นพรีเมียม สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย อ่ะว่ากันแบบนี้เลยแล้วทำไมต้องเป็นกระเป๋าสตางค์ กระเป๋าสตางค์เป็นที่อยู่ของเงิน กระเป๋าสตางค์เปรียบเสมือนโรงแรมเอาไว้คอยต้อนรับเงิน เพราะนั้นการที่เรามีกระเป๋าสตางค์เอาไว้ให้ธนบัตรได้อยู่เย็นเป็นสุข เราก็จะอยู่เย็นเป็นสุขแล้วการที่เราให้เกียรติเงินให้เกียรติทองมันจะกลายเป็นว่าเราเป็นคนเรียกทรัพย์นะรุ่นเนี้ยสองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยซิปรูดได้ ซิปรูดได้รูดปื๊ดรูดปื๊ดนะส่งทั่วโลก ส่งทั่วโลกที่ราคาแล้วสำหรับเรื่องของฮวงจุ้ย ปีหน้าสำหรับชาวราศีมังกร ตรงไหนโลกช่างมันแต่ถ้าสะอาดได้ยิ่งดี ขออย่าให้หน้าบ้านรก จำไว้ว่าหน้าบ้านเป็นตำแหน่งของนกแดง ต้องการพื้นที่ที่มีความโล่ง แต่ไม่ใช่โล่งจนไม่มีต้นไม้ ไม่ได้อันนี้เสียหลักการฮวงจุ้ย เพราะฉะนั้นความสะอาดอันดับหนึ่งความสะอาดมาเลยเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าที่ยิ่งใหญ่มากๆที่ราคา นะว่ากันเช่นนี้อ่ะเดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่โฆษณาให้ลูกศิษย์หน่อย เนี่ยท่านใดอยู่ประเทศเยอรมนีเนี่ย อยากจะมีงานทำร้านบูไทยเขาเรียกว่าร้านนวด รับสมัครพนักงานนวดโทรไปตามเบอร์นี้โทรหาคุณเล็ก นะกินฟรีอยู่ฟรี หรือท่านใดอยากจะกินเนื้อแดดเดียวก็เนื้อแดดเดียวคุณทองขาว ว่ากันเช่นนี้เลย ฮะส่วนท่านใดที่ อยากจะแปลเอกสารก็ Global Translation นะ หรือจะกินสตาร์ชาบูปิ้งย่างอันนี้ก็ได้หนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทเป็นแบบนี้เลยด้านหลังที่อาจารย์โฆษณาให้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอาจารย์ก็แค่อยากทำความดีบ้างอาจารย์ได้รับอะไรจากสังคมนี้เยอะแยะมากมายนะก็อยากจะทำอะไรกลับไปบ้างให้กับ เอฟ ซี ของอาจารย์เทพหรือท่านใดอยากจะ ปรับเรื่องของอะไรบุคลิกนะดวงตาเสริมชะตาชีวิตสร้างเสน่ห์ให้กับ คน ก็โทรถามปรึกษากับแพทย์หญิงทิติการเอาเท่านี้ทีละขาอย่างที่อาจารย์บอกนะปีใหม่นี้อย่าลืมมีเขาเรียกว่าขอให้มีของมงคลติดมือติดไม้ไปด้วย เหรียญ พิชัยสงครามเศรษฐีนะเอาแบบนี้ที่ละขาแล้วก็อีกสักอย่างหนึ่งดีเจกบนะท่านใดอยากจะโฆษณาสินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่ติดต่อ ดีเจกบไปรับสื่อโฆษณากระจายเสียงวิทยุทั่วประเทศอาจารย์เปิดโอกาสให้หมด มันไม่ไม่ทับกันอาจารย์มึงไอ้มึงอะมึงมึงเนี่ยกูเนี่ยเออมึงเนี่ยมึงก็โฆษณาแล้วลูกศิษย์ก็โฆษณาแล้วยังไง เรามีบ้างเขามีบ้างอยู่กันได้ แม่รวยคนเดียวแม่งไม่สนุกไม่สนุกที่ละขาอ้าวก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วสำหรับเรื่องของการพยากรณ์เนี่ยไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาสักหน่อยหนึ่งนะไอ้ไอ้ไข่สักหน่อยหนึ่ง สามตัวส่งท้ายนะไอ้ไข่นะเอาให้เปรี้ยงชนะเอาให้เปรี้ยง <coughs> อ้าวกูยังไม่ทันหมุนเลยล่วงมาแล้วไอ้ไข่ คลิปนี้ก็อย่างที่อาจารย์บอกนะเป็นคลิปพิเศษ เขาเรียกว่าดูคร่าวๆกันไปปีปีสองหกแปดเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเอาเอาเป็นว่า ส่งท้ายหน่อยเว้ยไข่เว้ยไอ้ไข่ไอ้เหี้ย อืม อืม เข็ม ศูนย์เก้าหก ศูนย์เก้าหกจากไอ้เจ้าไข่นะแล้วท่านใดอยากจะร่วมบุญมหาบุญมหากุศลซื้อ รถวีลแชร์ให้กับพี่น้องของพวกเรา ฮะ คนเราเกิดมาถาสถานะไม่เท่ากันบางคนก็เกิดมารูปร่างหล่อรูปร่างสวย บางคนก็เกิดมาพิการก็ ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแต่ถ้าเรามีโอกาสได้ช่วยเหลือ พี่น้องร่วมโลก พี่น้องร่วมชาติ ก็ทำเถิด เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์ทำไม่มีเงื่อนไขอะไรเยอะเลย ก็แค่อยากจะทำความดีให้กับบ้านเมืองนี้บ้างเพราะอาจารย์ได้รับอะไรมาก็ถือว่า พอสมควรนะ ถึงจะเกิดมาไม่สมบูรณ์แบบเอาทำไมปิดไม่ได้วะไอ้เหี้ยเอ้ยเซ็งที่หายไอ้ไข่ รุ่นใหม่กับรุ่นเก่าเนี่ยแม่งใช้ลำบากนะเนี่ย ปิดได้วะได้ นะอ่ะท่านใดอยากจะร่วมบุญร่วมมาอ่าร่วมกันซื้อรถวีลแชร์ก็ตามเบอร์บัญชีนี้หนึ่งสองศูนย์แปดเก้าแปดศูนย์เจ็ดหกห้าสะพานบุญเพื่อพี่เพื่อน้องผู้พิการนะครั้งที่แล้วอาจารย์ ซื้อไปสี่สิบคันไม่ใช่เงินอาจารย์นะเป็นเงินเป็นเงินมหาบุญนี่แหละ
กระเป๋าสตางค์สุพิชยา เสริมดวงเรียกทรัพย์ ยิ่งถือยิ่งปัง ยิ่งใช้ยิ่งรวย ธุรกิจราบรื่น เรียกลาภเก็บเงิน
แต่ก็ผ่านบัญชีอาจารย์นะมันไม่สามารถที่จะไปทำอะไรเป็นมูโอ้โหแม่งวุ่นวายเอาตามนี้หนึ่งสองศูนย์แปดเก้าแปดศูนย์เจ็ดหกห้าอาจารย์จะดึงเงินไปสองแสน สองแสนนิดๆสั่งรถไปแล้วสี่สิบคันเดือนธันวา ก็น่าจะได้ของเพราะเพราะงั้นพวกเราพอเห็นคลิปอาจารย์ไปทำบุญก็สาธุเอาสาธุอาจารย์สาธุ ทำแบบใดได้แบบนั้นนี่คือกฎบนโลกใบนี้เพราะฉะนั้น จำไว้นะ พวกเราอย่าลืมคำว่ากตัญญู อย่าลืมเด็ดขาด กฎแห่งความกตัญญู ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นจำไว้เลย ขอให้จำไม่ขึ้นใจเพราะฉะนั้นทัศนคติของความกตัญญู จะช่วยยกระดับจิตใจของเราเนี่ยจะช่วยยกระดับจิตใจของเราให้เข้าใกล้แหล่งที่จะเป็นต้นกำเนิดของความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ใกล้ไปถึงพรอันประเสริฐอาจารย์ก็ขอให้ปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นี้จงเป็นปีแห่งความโชคดีของราศีมังกร เป็นปีแห่งโภคทรัพย์มีทรัพย์มหาศาลไม่เจ็บไม่ป่วยที่ราคา ที่ราคา